สวัสดีครับ มาพบกับ ผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลด และติดตั้งแอป Buzzback นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดใน Play Store ไม่ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เข้า Google Chrome เลยนะครับ นี่นะครับ เข้าเว็บไซต์ของ Buzzback เลยนะครับ แล้วก็ มากดที่ Get it on Google Play นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ให้กดดาวน์โหลดเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ติดตั้งนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ ขึ้นมาแบบนี้เราก็กดติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เปิดนะครับ เครื่องผมอาจจะช้านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มาแล้วนะครับ ก็ถึงถึงเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ แอปที่หาเงินสำหรับสายฟรีนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ มาดูว่าคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไร สามารถติดตามและกด Subscribe ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ